ส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 22 ตุลาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ปรับตัวลงไปแรงผิดความคาดหมายของเรานะคะ ลงไป 2.44% ทีเดียวนะคะ ประเด็นที่มองว่าน่าสนใจอาจจะเป็นความร้อนแรงทางด้านการเมืองนะคะ ที่ดูมีมากขึ้นจาก ประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเรื่องของพรบนิรโทษกรรมนะคะ แล้วก็ ท่ามกลางเสียงคัดค้านหรือว่าการชุมนุมต่อต้านจากหลายกลุ่มนะคะ ที่ ก็มีแนวโน้มในเรื่องของการต่อต้านรัฐบาลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการจัดการชุมนุมกันและดูเหมือนว่าจะรวมตัวกันได้มากขึ้นนะคะ ในขณะที่ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ยังมีความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในกลุ่มของนปช.หรือว่าเสื้อแดงด้วยนะคะ ก็ มองว่าอาจจะ ดูมีพัฒนาการที่ดูมีความเข้มข้นมากขึ้นตรงนี้ก็ทำให้ตลาดดูน่าจะมีความกังวลนะคะ คิดว่าตัวพรบเนี่ยน่าจะถูกเสนอเข้าไปสู่ที่ประชุมสภานะคะ ในวาระที่ 2-3 ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีการเลื่อนการพิจารณาคำแปรยติให้เร็วขึ้นนะคะ มาอยู่ ในวันที่ 24-25 ตุลาคมนี้นะคะ ก็น่าจะเป็น factor หลักอันนึงที่กดดันภาพโดยรวมนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าน่าสนใจที่เกิดขึ้นเมื่อวานก็คือเรื่องของการขายของนักลงทุนสถาบันนะคะ ขายหนักไปกว่า 4,000 ล้านบาทนะคะ คาดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นแรงของการขายของกลุ่ม Trigger Fund นะคะ บางส่วนซึ่ง ก็อาจจะ มีต้นทุนที่ต่ำนะคะ ในช่วงที่ตลาดปรับตัวลงไปในช่วงก่อนหน้านี้ค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็มีการออกตัวกองทุน Trigger Fund ขึ้นมามี Take Profit ออกไปนะคะ ตรงนั้น แต่ว่าส่วนที่ยังมองว่าเข้ามาช่วยประคองตลาดก็คือต่างชาติเนี่ยยังคงอยู่ข้างซื้อสะสมต่อเนื่องอยู่นะคะ สำหรับปัจจัยจากภายนอกประเทศเนี่ยต้องบอกว่ายังคงค่อนข้างที่จะทรงตัวนะคะ ในช่วงนี้หลังจากผ่านพ้นในเรื่องของ ตัวเพดานหนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ความคาดหวังต่อเรื่องของการถอนมาตรการ QE ที่จะมีการเลื่อนออกไปตรงนี้จริงๆเรามองว่าค่อนข้างจะอิงทาง positive ต่อตลาดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ในระหว่างนี้ตัวแปรที่สำคัญสำหรับการกำหนดทิศทางของการถอน QE เนี่ยคงหนีไม่พ้นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะ ที่จะต้องจับตาดูความคืบหน้าการประเมินตัวเลขต่างๆนะคะ แล้วก็การประกาศผลตัวเลขต่างๆ หลังจากที่หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐเนี่ยกลับมาเริ่มดำเนินการนะคะ ซึ่งตัวเลขที่มีความสลักสำคัญ แล้วก็กำลังจะประกาศในค่ำคืนวันนี้นะคะ ก็คือตัวเลขการจ้างงานนะคะ ทั้งในส่วนของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของเดือนกันยายน และก็อัตราการว่างงานนะคะ ซึ่ง ก็เป็นหนึ่งในตัวแปรสำคัญที่เฟดใช้ในการอ้างอิงเพื่อ พิจารณาในการถอนตัวมาตรการ QE นะคะ ซึ่ง ก็มีคาดการณ์กันนะคะว่าอัตราการจ้างงานเนี่ย น่าจะยังคงทรงๆตัวแถว 180,000 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็อัตราการว่างงานก็ไม่น่าที่จะเปลี่ยนแปลงไปจากเดือนก่อนหน้านั้นที่ 7.3% นะคะ ตรงนั้นก็คงเป็น factor หนึ่งที่ค่อนข้างมีความสำคัญและก็ต้องจับตาดูในช่วงนี้อยู่นะคะ ส่วนปัจจัยภายในของเราเองนอกเหนือจากปัจจัยในเชิงลบจากเรื่องการเมืองแล้วเนี่ย ปัจจัยในเชิงบวกก็มีเหมือนกันนะคะ อย่างเช่นเรื่องของ การ การเข้าสู่ฤดูการประกาศผลประกอบการนะคะ ตรงนี้อาจจะมีแรงเก็งกำไรเข้ามาบางส่วนนะคะ ในช่วงที่ตลาดหุ้นปรับตัวลดลงนะคะ หุ้นพื้นฐานดีที่คาดการผลประกอบการ ในเชิงบวกเนี่ยก็น่าจะได้รับความสนใจอยู่นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเมืองที่เป็นปัจจัยร้อนภายในประเทศก็อาจจะเป็นตัวจำกัดกรอบ upside ของตลาดให้ยังขึ้นไม่ได้มากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย กลยุทธ์ในช่วงนี้เนี่ยก็คงจะเป็นลักษณะของการเน้นซื้อในช่วงที่ตลาดอ่อนตัวลงเลยโดยเน้นกลุ่มที่น่าจะเก็งกำไรในส่วนของผลประกอบการดีเป็นหลักเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อลุ้น rebound หลังจากที่ภาพต่างๆดูมีความชัดเจนขึ้น แล้วก็ยังคงได้แรงหนุนจากเรื่องของแรงซื้อของต่างชาติอยู่นะคะ ซึ่งแนวรับในวันนี้เนี่ยเรามองที่ 1436 นะคะ ส่วนเป้าหมายระยะสั้นของรอบเนี่ยที่จะมีการดีดตัวขึ้นไปเรายังคงมองที่เดิมนะคะ 1,500 บวกลบนะคะ สำหรับหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ เราให้เก็งกำไร 50% เหมือนเดิมนะคะ ก็เน้นในลักษณะของการรอซื้อในช่วงอ่อนตัวนะคะ เมื่อวานนี้ความเหวี่ยงของตลาดมีค่อนข้างสูงนะคะ ตัว Loxley เนี่ยดีดตัวขึ้นไปแตะจุดทำกำไรของเราก่อนอ่อนตัวลงมานะคะ เพราะฉะนั้น Take Profit ออกไปก่อนที่ 5.88% นะคะ ส่วนที่เหลือถือต่อนะคะ มีนกแอร์ KTB Mono SCC นะคะ วันนี้ขอปรับเพิ่ม 1 ตัวก็คือตัว Jazz นะคะ ตัวนี้รอทำกำไรที่ 9.60 บาทนะคะ เราคาดการณ์ว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าจะมีผลประกอบการไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะมีกำไรโตโดดเด่นนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์สื่อสารที่ราคาถูกลงเนี่ยได้ยิ่งกระตุ้นการใช้ข้อมูลบริการข้อมูลเนี่ยมากขึ้นนะคะ ก็น่าจะหนุนเรื่องของผลกำไรของตัว Jazz ให้ออกมาโตโดดเด่นได้นะคะ สำหรับหุ้นที่มีโอกาสติด cash balance นะคะ ตอนนี้มี 1 ตัวนะคะ ก็คือตัวนวรัตน์ว1นะคะ มีข่าวเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับการที่เซ็ตไปจัดตัวโรดโชว์นะคะ ในสหรัฐอเมริกานะคะกำหนดวันที่ 24-25 ตุลาคมนะคะ ก็จะจัดงาน Thailand a Treasure นะคะนำหุ้นบริษัทจดทะเบียน 11 แห่งเข้าไปให้ข้อมูลกับกองทุนต่างๆในสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่ง 11 แห่งนี้ก็น่าจะ หุ้น 11 ตัวนี้ก็น่าจะได้รับความสนใจจากการเก็งกำไรเพิ่มขึ้นนะคะ ก็ได้แก่ตัว BCP นะคะ BECL GFPT Centel MCOT นะคะ นกแอร์ ราชบุรี สามารถ สิริ ไทยคม แล้วก็ตัวแม็กยีนนะคะ ในกลุ่มของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ เมื่อวานต้องบอกว่าตลาดค่อนข้างผันผวนเยอะนะคะ มีตัดขาดทุนไปหลายตัวทีเดียวนะคะ จากแรงเหวี่ยงของตลาดที่ลงมาในช่วงท้ายนะคะ ก็ตัดขาดทุนตัวช.การช่างนะคะ GFPT ไทยออยล์นะคะ แล้วก็เดมโก้นะคะคงเหลือถือต่อนะคะ6ตัวก็คือตัว RS นะคะ ปตท KTB ปตทสผนะคะ แซมเทล แล้วก็ตัวนกแอร์นะคะ ส่วนตัวหุ้นที่เราให้ short sell ไว้คือ ITD เนี่ยก็ปรับตัวลงไปตามภาพโดยรวมของตลาดนะคะ แต่จุด Take Profit ของเราที่ 6 บาทนะคะ ก็ให้ Take Profit ตัว ITD ออกไปนะคะ วันนี้ขอปรับเพิ่มเข้ามา 5 ตัวนะคะสำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ ตัวแรกเลยคือตัว APCO นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราคาดการกำไรสุทธิไตรมาส 3 น่าจะเพิ่มขึ้น 45.93% year on year 0.42% Q on Q นะคะ จากการขายสินค้าที่ได้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสินค้า Operation BIM นะคะ ทางฝ่ายเนี่ยคาดกำไรสุทธิปี 56 จะเพิ่มขึ้น 69% year on year นะคะ อยู่ที่ 94 ล้านบาทโดยประมาณนะคะ เนื่องจากคาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานปี 56 เนี่ยจะปรับตัวสูงขึ้นมาก เนื่องจากบริษัทมียอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทั้งในประเทศและต่างประเทศเพิ่มสูงขึ้นนะคะ รวมถึงการรับรู้กำไรจากบริษัทย่อยที่ตรงตามงวดการดำเนินงานนะคะ เราแนะนำซื้อบนราคาพื้นฐานปี 57 ที่ทางฝ่ายคาดไว้ที่ 15.40 บาทนะคะ เรากำหนดจุดเข้าซื้อในระยะสั้นที่ 10.20 บาทนะคะ แล้วก็รอทำกำไรที่ 10.70 บาท ตัดขาดทุนที่ 9.90 บาทนะคะ ตัว Beauty นะคะ คาดการกำไรไตรมาส 3 เนี่ยที่ 57 ล้านบาท ยังเติบโต year on year และใกล้เคียง Q on Q นะคะ จากการเปิดสาขาและสินค้าใหม่ทั้ง Beauty Buffet Beauty Cottage และก็ Beauty Market นะคะ แล้วก็จะทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขายและเติบโตโดดเด่นในไตรมาสที่ 4 ซึ่ง เป็นฤดูจับจ่ายใช้สอยด้วยนะคะ Upside เนี่ยมีเหลือกว่า 50%จากราคาพื้นฐานปี 57 ที่ 33.60 บาทนะคะ เราแนะนำซื้อระยะสั้นให้จุดเข้าซื้อที่ 22.50 บาท รอทำกำไร 23.60 บาท ตัดขาดทุนที่ 21.10 บาทนะคะ ตัวที่ 3 Jazz นะคะ ที่เรานำเสนอในแง่ของ Earning เช่นเดียวกันนะคะ คาดการจะเห็นกำไรโตโดดเด่น 9.85% Q on Q 27.54% Year on Year นะคะ เพราะว่าได้พ้นช่วงของ Low Season ในไตรมาสที่ 2 ไปแล้วนะคะ จาก ความนิยมในการใช้บริการข้อมูลที่มีเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในขณะที่อุปกรณ์สื่อสารราคาถูกลงอย่างแท็บเล็ตแล้วก็สมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยได้ยิ่งกระตุ้นให้มีการใช้บริการข้อมูลมากขึ้นนะคะ คาดว่ายอดผู้ใช้บริการใน 3Q เนี่ยจะสูงถึง 60,000 นะคะ เพิ่มจาก 47,000 ราย แล้วก็ 43,000 รายในไตรมาสที่ 2 แล้วก็ไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ตามลำดับนะคะ ประมาณการกำไรปี 56 เนี่ยน่าจะ มีการ growth ราวเกือบๆ 49% year on year ทีเดียวนะคะ ให้เข้าซื้อที่ ATO รอทำกำไร 9.60 บาท ตัดขาดทุน 8.80 บาทนะคะ ตัวที่ 4 นะคะ VGI ตัวนี้เนี่ยในไตรมาสที่ 2 ปี 57 เนี่ยคาดกำไรสุทธิจะทำ new high นะคะ จากรายได้โฆษณาที่ยังคงเพิ่มขึ้น year on year ตามพื้นที่สื่อที่เพิ่มขึ้นนะคะจำนวนพื้นที่โฆษณาเนี่ย ยังคงเพิ่มขึ้นโดยมีอาคารสำนักงานที่ได้สิทธิ์ โฆษณาอีก 22 ตึกนะคะ รวมเป็น 73 ตึกนะคะ แล้วก็สื่อที่ให้บนสถานีรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะเพิ่มจะเริ่มขายโฆษณาได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะสำหรับไตรมาส 3 ปี 57 เนี่ยจะเริ่มเข้าสู่ช่วง High Season ของธุรกิจนะคะ คาดว่าจะยังคงเห็นกำไรทำ New High ได้อีกต่อเนื่องนะคะ ให้เข้าซื้อที่ 12บาท80 ทำกำไร 13บาท50 ตัดขาดทุนที่ 12บาท20 นะคะ ตัวสุดท้ายที่แนะนำเข้ามาในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ คือตัว K-Bank เนี่ย ตัวนี้มองว่ามีโครงสร้างสินเชื่อ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินเชื่อ SME ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงนะคะ แล้วก็คาดว่าผลจาก seasonal effect เนี่ยจะทำให้สินเชื่อในไตรมาสที่ 4 ของ K-Bank เนี่ยเร่งตัวสูงขึ้นนะคะ K-Bank เองเนี่ยเป็นธนาคารที่มีโครงสร้างรายได้ดีที่สุดนะคะ มีการพึ่งพิงรายได้ดอกเบี้ยน้อยที่สุด ซึ่งจะช่วยลดความผันผวนของรายได้ในช่วงที่สินเชื่อชะลอตัวลงได้ดีนะคะ การเน้นในสินเชื่อ SME และการควบคุมความเสี่ยงที่ดีเนี่ยทำให้ K-Bank เป็นธนาคารที่มีส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยสูงสุด และในขณะที่มี NPL ต่ำที่สุดเมื่อเทียบกับธนาคารขนาดใหญ่อื่นๆนะคะ ราคาจุดเข้าซื้อนะคะ เราให้ที่ 183 บาท รอทำกำไร 192บาท50 ตัดขาดทุนที่ 177 บาทค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ